คุณธรรมโสดาบันที่ง่ายๆเนี่ย จะมี4ข้อ ที่มีความเหมือนกัน3ข้อ และข้อที่4เนี่ยเปลี่ยนไป3แบบ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ต้องไม่หวั่นไหวเลยมีหนึ่งเดียวเท่านั้น อย่างที่4คือมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า พระเจ้าชี้มาที่ศีลห้า เรามี4ข้อเนี้ย พระเจ้าให้พยากรณ์เราว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว อีกอันหนึ่งที่คล้ายกันคือ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วข้อที่4คือเห็นอริยสัจสี่ เห็นอริยสัจสี่ข้อที่สำคัญคือเกิดกับดับนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยพอเพลินเห็นเกิดละความเพลินเห็นดับ พอเห็นอยู่อย่างเนี้ย อันเนี้ย ก้าวเข้าสู่ความเป็นโสดาบันแล้ว แล้วเราก็มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์4ข้อรวมกันได้โสตาปัตติผล อีกอันหนึ่ง มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น และมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยกันให้เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน อยู่ครองเรือนแต่มีการให้ทานโดยวางจิตปราศจากความตระหนี่ บวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นโสดาบัน